สวัสดีค่ะสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจเซียนน้อยพารวยค่ะ มื้อนี้เซียนน้อยก็จะมาสรุป ทุกสำนักให้ FC เบิงเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่เพิ่น เข้ามาบ่เห็นคลิปของเซียนน้อยนะคะบ่เห็นคลิป ของชุดสามตัวแตกหมู่นั่นละกับคลิปอื่นๆที่เพิ่นเข้ามาเบิงบ่ทันจังซี่แหมค่ะ ค่ะมื้อนี้เซียนน้อยก็จะมาสรุป ให้ FC พี่ๆน้องๆ คุณป้าน้าอา คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน ให้เบิง ในคลิปเดียวจบค่ะ คลิปเดียวจบทุกคลิปค่ะบัดนี้เฮาก็จะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มไปจาก ของไผก่อนเนาะค่ะ ของอาจารย์ไข่ก็ได้เนาะค่ะ ของอาจารย์ไข่ค่ะ งวดวันที่2 พฤษภา2567ค่ะ อาจารย์ไข่ เพิ่นให้วิ่ง9กับ4ค่ะ 9กับ4ของงวดวันที่2พฤษภาคมก็หลังจากนั้น เซียนน้อยกะบ่ได้ไปทายเพิ่นอีกเนาะค่ะ ก็ได้ตั้งแต่ตัวเลขวิ่งมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าค่ะ อาจารย์ไข่ค่ะ เพิ่นให้แบบนี้เด้อค่ะ ผู้ใดอยากเอาไปจับก็เอาไปค่ะ ของอาจารย์ไข่เพิ่นกระเด็ดอยู่คือกันค่ะ ค่ะ เอาบัดนี้เราก็จะไปต่อค่ะ บาดนี้เป็นของเซียนน้อยพารวยค่ะ เซียนน้อยพารวย นี่ค่ะ สำนักที่สองก็คือเป็นของเซียนน้อยพารวยค่ะ หลักหน่วยคือชุดตั้งหลักเนาะค่ะ งวดวังหันกับเขาฮอดสามโตพุ่นเด้อค่ะ งวดนี้เซียนน้อยกับปล่อย ก็มี8 2 6 9 5ก็คือเป็นหลักหน่วยแล้วก็จับวินค่ะ จับวินกันได้ แล้วก็วิ่งรูดงวดนี้ก็ให้3กับ2ค่ะท่านผู้ชมค่ะ3กับ2จับคู่ก็มีน้ำกัน นี่แหละค่ะ จับคู่ก็มี38 32 36 39 35 28 22 26 29 25แต่เซียนน้อยกับฟัน หางเดียวค่ะ ฟันหางเดียวคือ39เท่านั้นค่ะ ค่ะวันนี้เรากลับไปต่อกับตีค่ะ ตีพี่บอก เพิ่น ฝันดีค่ะ เพิ่นฝันดี เพิ่นฝันเห็นคุณพ่อคุณแม่เพิ่น ไปขายพวงมาลัยว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็เลยอายุเพิ่น73ปี ตีเพิ่นก็เลยฟัน73กับ74ค่ะ ขึ้นไว้ตัวหนึ่งเนาะค่ะ74เนี่ยคือเพิ่นอายุ73ย่าง74ตีว่ามั่นใจ73ก็เลยว่องให้ค่ะ ตัวนี้เด้อค่ะ ตีพี่บอกงวดบางหันมันถือฮอดสามตัวค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราก็จะไปต่อค่ะ คุณพ่อเซียนระยอง เซียนระยองงวดวังหันเนาะค่ะเพิ่นให้โตเดียวฟันโตเดียวค่ะ97ล่างค่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่ง9กับล่อง0ค่ะเด่นที่9ชุด3โตเพิ่นก็มี90 309 409 509ค่ะส่วน2ตัวเพิ่นก็เด่นที่สุดก็คือ09เนาะค่ะเพราะว่าเลขท้าย3ตัวของเพิ่นนี่ตัดที่09ตัวเดียว ถ้าเป็นไปได้ถ้าหลุดจาก09จะเป็น08ทันทีว่าสั่นคุณพ่อเพิ่นก็ได้ ค่ะข้างล่างเพิ่นก็ให้เม็ดเดียวค่ะ วิ่ง7กับ8แล้วก็ ฟันให้87เท่านั้นค่ะ87เม็ดเดียวค่ะเซียนระยองก็ได้ค่ะ เอาให้คุณพ่อคุณแม่ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ ไม่แพ้ใครปูบุรีรัมย์ค่ะปูบุรีรัมย์ วิ่ง9รอง7ฟันให้2หางค่ะ ฟัน93กับ76ค่ะเดี๋ยวเว้าหลายใหญ่หางเวลามันก็สิเบิดเนาะค่ะเอาตัวแน่นๆไปโลดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปูบุรีรัมย์ฟันที่93กับ76ค่ะ ส่วนตัวอื่นๆก็เอาไว้น้ำแน่เนาะค่ะพอได้ฟังกันพอได้ลุ้น เพราะแม่นว่าเอาแต่ตัวเน้นเนาะค่ะ บัดนี้ก็เป็นของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ธรรมดาวิ่งรูด วิ่งไม่เคยหลุดค่ะวิ่งของคุณแม่นางนี่บ่หลุดบนเพิ่นให้วิ่งหาล่อง8เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ50 51 55 58ล่างเพิ่นฟันที่0ค่ะล่อง6ของแม่นางเพิ่นก็ให้60 63 62 68ค่ะ ชุด3ตัวแถมมาด้วยก็มี603 605ค่ะอันนี้ก็คือแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะท่านผู้ชม พอเสี้ยนเงียบนี่ก็บ่ธรรมดาค่ะ งวดว่างหันเข้าบนเข้าล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม เข้าบนเข้าล่าง98กับ79ค่ะ เข้าทั้งเบิดเลยส่วนจับคู่ก็ได้เข้าบนเข้าล่างงวดนี้คุณพ่อเพิ่นก็ให้วิ่ง6กับ7ค่ะ6กับ7เด่นที่7ของเพิ่นก็ได้ เด่น7เพิ่นว่องให้7 5เม็ดเดียวค่ะ วิ่งล่างกับ9กับ0อันนี้ก็น่าสิเด่น0ค่ะเพิ่นฟันให้0 5เม็ดเดียวคือกันค่ะ ดับหน่วยบนก็คือ6กับ7เพิ่นให้วางสั่นเนาะเพิ่นว่ามันดับ6กับ7นี่อยู่บนนี่ เอาผู้ใดติดตัวนี้ก็ บ่ต้องเอาก็ได้เด้อค่ะ ติดหลักหน่วยเด้อค่ะขันหน่วยนี่เพิ่นว่าบ่มาบ่แม่นว่าดับแบบบ่มาเลยเด้ ดับเฉพาะ ค่ะ ไม่ประสงค์ออกนามค่ะ งวดวังหันเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะ 7989 ค่ะ ล่าสุด งวดของวันที่ 2 พฤษภา 2567 ค่ะ เพิ่นใหายมาสี่หางนำกันก็คือ 62 63 67 69 ฟันสองหาง 67 กับ 69 ค่ะ อ้าว ลองพิจารณากันเบิ้งค่ะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สำคัญอีกผู้หนึ่งค่ะ วิ่งไม่เคยหลุดก็คือแม่นีค่ะ แม่นี่เลขวิ่งค่ะท่านผู้ชม งวดวังหันวิ่ง 5 กับ 9 มาบนเทิงสองค่ะ ล่างกับมาคือเก่ามาเก่าเนาะเพราะว่าเพิ่นให้วิ่ง9กับ5งวดวังหัน จับคู่ให้เพิ่นกระถือคือกัน 97ก็มีค่ะ แต่ส่วนตัววิ่งเพิ่นเนี่ยเพิ่นเด่นไปทางวิ่งเด้อแม่นี่นะคะ นี่ละงวดนี้เพิ่นกะได้ให้วิ่ง9กับ0แล้วก็ฝันเห็นแม่เพิ่นพร้อมแม่เพิ่นอายุ76ปีที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วว่าซั่นค่ะวันนี้เพิ่นไปขอเลขธูปของจากปูดอนปูตาค่ะ เพิ่นได้มา698ส่วนตัวอัน93นี่ ย่าน8มันกลายเป็น3ก็เลยตัดให้เป็น93กับ78ค่ะ78ตัวกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอ้าวลองไปพิจารณาเบิ่งตัววิ่งของแม่นางว่าแม่นี่นี่บ่หลุดจักงวดค่ะ ตั้งแต่ไปทายเพิ่นเป็น10งวดแล้วดิค่ะบ่เคยหลุดค่ะเอาให้ FC ลองไปจับไปหาเบิ่งเด้อค่ะเซียน12ราศีแตก3ตัวงวดที่ผ่านมาคือ598ค่ะ งวดนี้เพิ่นกะว่าเข้าบนเข้าล่างอีกว่าสั่นค่ะ วิ่งบนน่ะศูนย์เลยว่าสั่นจังได้ก็มีศูนย์เพิ่นว่าจังซี่เนาะจังได้ก็มีศูนย์เพิ่นก็เลยฟันให้หางเดียวเลยค่ะ506ค่ะ ของเซียน12ราศีส่วนหาหางทัดลงไปคือตัวร่องเพิ่นเด้อค่ะ506คือตัวเด่นค่ะ เด่นมากๆ แล้วก็ชุดตัด2ตัวก็คือเด่น06ค่ะ6006ตัวอื่นๆก็คือตัวกันค่ะ ตัวร่องค่ะ ข้างล่าง9เม็ดเดียวค่ะ แล้วก็ฟัน39ตัวเดียวพร้อมค่ะ ตัวเดียวเลยคือ39สำหรับเซียน12ราศีถ้า0มาก็จะเป็น10กับ30เท่านั้นคุณพ่อบอกค่ะอ้าวค่ะจักสิเห็นชัดบ่บุเห็นเบิดบ่น้อค่ะ คุณแม่ร้อยเอ็ดบัดนี้ คุณแม่ร้อยเอ็ดเพิ่นบอกว่าพิสูจน์กันเบิ่งค่ะ ของคุณแม่นี่ สิเป็นตาน่าติดตามบ่เพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่างวดวังกรหันเพิ่นหลุดเด้อค่ะ พี่น้อง เพิ่นหลุด แต่งวดนี้เพิ่นว่าท้ากันเบิ่งท้าพิสูจน์ได้ของคุณแม่ร้อยเอ็ดงวดนี้ให้วิ่ง2กับ3ค่ะ2กับ3เลขตั้งหลักมี3 2 4ค่ะ จับคู่แม่นบ่ล่ะค่ะ จับคู่มันก็จับคู่ให้แบบนี้เด้อค่ะ มี9หางค่ะ เพราะว่าตัวละ3ชุดค่ะ เพิ่นเด่นให้4หางเท่านั้นก็คือ2 5 2 6 2 7ส่วน3หางก็คือติดหลัก3ค่ะ เด่นเท่านี้4นี่บ่มีติดค่ะ ถ้าเป็นไปได้ตัวกันก็76นะติดไว้ด้วยว่าซั่นคุณแม่เพิ่นว่าเนาะนี่อันล่องเบิงเพิ่นท้าพิสูจน์เด้คุณแม่ร้อยเอ็ดก็ได้ พิสูจน์กันได้ว่าซั่นเอาไปเบิงเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเบ้ยที่หลายแถบนี้ ปู่อุบลเม็ดเดียวค่ะ ปู่อุบลเม็ดเดียวกับการันตีเด้ค่ะ เลขมันออกแค่หางเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มานำกันคือ5หางค่ะ5หาง วิ่งบนหลักสิบนี่6เพิ่นให้6เท่านั้น แล้วก็หลักร้อย2เม็ดเดียวเพิ่นวางสิให้เอา2ไปใส่หลักสิบโอ้ยหลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม ส่วนจับคู่เพิ่นก็มี60 62 64 69 65คันผู้ใดชอบ3ตัวก็ให้เอา2เท่านั้นไปใส่ซ้ำนั่นก็ถือแล้วเพิ่นวางสิเนาะล่างเม็ดเดียวของปู่เพิ่นก็ให้46ค่ะ46เม็ดเดียว ไปกลับพร้อมเด้ออย่าลืมค่ะ ไปกลับด้วย อันนี้ก็คือปู่อุบลเม็ดเดียวค่ะ อาจารย์ออดบัดนี้บ่ได้ไปหาเพิ่น3-4งวด งวดนี้สิเป็นจังใดเขาไปเบิ่งกันเนาะค่ะ ของอาจารย์ออดนี่ก็บ่แพ้ไผคือกันสำหรับเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งบ่หลุดค่ะ บนวิ่ง3กับ1รอง9ค่ะ ส่วนมากเพิ่นจะให้เป็นเลข3ตัวหลายเพิ่นมั่นใจจังสั้นปู่ออดก็ได้ค่ะ เพิ่นฟันให้319แล้วก็19เท่านั้นค่ะ ข้างล่างเพิ่นก็ให้63เท่านั้นไหมค่ะ อาจารย์ออดนี่ก็ได้จักสิว่าจังได้หลายตัวอยู่แต่ว่าเพิ่นให้ฟันแค่3หางทั้งเบิดนะข้างล่าง63ข้างบน19ค่ะเอาผู้ใดมัก3ตัวก็มีอยู่นำกัน3ชุด แต่เพิ่นฟันให้ชุดเดียวก็คือ319ค่ะ นี่ค่ะเลขนั่งสมาธิกับเข้ากันปั๊บก็เลยบ่ต้องเบิงเนาะค่ะบ่ต้องเบิงเบิงตัวเทิงแล้วก็แล้วโลดนั่นค่ะ อันนี้คือปู่ธุดงค์ค่ะ ปู่ธุดงค์ไม่เคยเขียนให้ใครค่ะ เพิ่งจะเขียนให้เป็นงวดแรกของทางช่องเซียนน้อยพารวยค่ะ เพิ่นเขียนให้มาแบบนี้ค่ะ แปลกบ่ค่ะ เขียนต่อกันลงมาทั้งพี้ บ่ไปทั้งข้างเด้ค่ะ 974 ไต่กันลงมาเรื่อยๆ บัดนี้เพิ่นก็จับคู่ให้ก็มี 94 กับ 74 เท่านั้นเด้ค่ะ อันนี้ให้เอฟซีไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ งวดแรกของเพิ่นค่ะ สิติดตัวใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นเคย คันเพิ่นได้บอกแล้วน่าจะออกอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นสายธุดงค์ค่ะ บาดนี้ พระเอกของงานเด้อค่ะ พระเอกของงานที่ทุกคนรอคอยทั่วประเทศเนาะค่ะ รอคอยกันทั่วประเทศ ชุดสามตัวแตกตัดเล่นค่ะ ส่วนมากจะออกไปทางล่างเท่านั้นค่ะ แต่ว่าข้างบนก็ออกได้คือกัน มันน่าจะเป็นบนเด้ชุดสามตัวผู้ใดก็ว่าค่ะ แต่ว่าพอเลขออกมาเป็นหยังคือออกตาราง เพิ่นว่า เล่นได้ค่ะ ตัดหน้าตัดหลัง ได้แค่สองหาง ตัวที่สามก็คือกันค่ะ ชุด 72 นี่คือตัวกัน ส่วนตัดหน้าตัดหลังก็มีแค่สองหางเด้อค่ะ มี 20 กับ 07 เท่านั้น อันนี้คือพระเอกของงาน แตกไปแล้วห้างวดติด หลุดงวดที่หก งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด เอาเฮาไปลุ้นกันค่ะ ถ้าพิสูจน์กัน ลุ้นกัน สิแตกหรือบ่แตกงวดนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเลขออกวันที่ 2 พฤษภาค่ะ บ่ออกวันที่ 1 กับวันที่ 16 เด้ ออกผิดออกเพี้ยนแหน่จักหน่อยค่ะ สิแตกหรือบ่แตกเฮาก็ถ้าลุ้นกันตอนบ่ายๆ เนาะค่ะ บ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ เอาค่ะ อาจารย์ชาค่ะ บาดนี้อาจารย์ชา ก็คือพระธุดงค์ค่ะ พระธุดงค์ ธุดงค์ไปเรื่อยๆ ค่ะ ธุดงค์ไปเรื่อยๆ เพิ่นนั่ง เพิ่นก็เห็นแต่เลขออกมาแบบนี้ สู่หม่องสู่คืน ก็คือ 190 ส่วนตัวชอบก็ 31 ค่ะ 31 ถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นสองทันที เพิ่นว่าจังซี่ เลขเพิ่นสิเป็นแบบนี้สู่ครั้ง ก็ให้ระวัง 92 นำแน่ว่าซั่น 90 92 เพิ่นว่าจังซี่ แต่ว่าเพิ่นให้ตัวเดียวก็คือ 92 ค่ะ 190 แล้วก็เป็น 92 เป็นได้เท่านี้ เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ หมู่บ้านแอดก็ไปอยู่ทางบึงกาฬพุ้นเด้ค่ะ พระธุดงค์องค์นี้ค่ะ ก็ลองพิจารณากันเบิ่งในเด้อค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ อันนี้ก็เด็ดคือกัน น้องนิดจิตสัมผัสค่ะ น้องนิดจิตสัมผัสนี่บ่เคยพลาดเข้ามาแล้ว ประมาณ 2-3 ปีซ้อนค่ะ แต่ว่าบ่เคยลง YouTube จักเถื่อ งวดนี้เพิ่นโทรมาหา FC ค่ะ โทรมาหาเซียนน้อยนี่ละเซียนน้อยก็เลยเดินทางไปพ้อเพิ่น เพิ่นก็เลยให้แนวทางแบบนี้ น้องนิดอยากแบ่งปันว่าซั่นอยากแบ่งปัน FC ก็ให้เอาไปลองเบิ่งเด้อคันเวลาออกช่องแล้วมันสิเป็นจังใดแต่ส่วนน้องนิดงวดวังหันเพิ่นกับเขาคือกันเด้เขา98ค่ะ เข้า98หลังจากที่เพิ่นจับลอตเตอรี่มาแล้วเพิ่นก็มาฝันดีค่ะ ได้จับปลาหักข้อใส่ของว่าซั่นเลขอาจสิเข้าแล้วเพิ่นวาจั่งสิแต่ว่าเพิ่นแถมมาตัวหนึงอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นแถมมาตัวหนึงเพิ่นฝันว่าได้กินกุ้งน้ำเมื่อสิเป็นตัวนี้บ่ค่ะว่าซั่นเพิ่นแถมเด้อค่ะ ตัวนี้99เม็ดเดียวค่ะ ค่ะถ้าเบิ้ลเนาะถ้าเบิ้ลเพิ่นก็ว่าสิเป็น99เพราะว่าเพิ่นกินกุ้งกินก็เป็นเก้ากุ้งก็เป็นเก้าว่าซั่นเพิ่นสงสัยอยู่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น ส่วนตัวฟันของเพิ่นก็คือฟัน42เม็ดเดียวค่ะ42ตัวฟันตัวเน้นของเพิ่นแต่ว่ากันไว้ตัวหนึงก็คือ44ค่ะ44ชุด3ตัวก็มี727อันนี้คือเลขธูปของน้องเด้อค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ในเด้อค่ะ ของน้องนิดจิตสัมผัสนี่ เพิ่นมีจิตสัมผัสอีหลีค่ะ ทีเด็ดปู่สถานธรรมน้องนางน้องนาไฮเดียวว่าสั่นเพิ่นว่าน้องนาไฮเดียวคันเว้าภาษาอีสานก็ได้เนาะเป็นไฮหน้าเป็นไฮเป็นไร่เดียวแหมค่ะไฮใหญ่ๆเหรอไฮเดียวเพิ่นไปเฮ็ดสถานธรรมอยู่หันเนาะค่ะ เพิ่นหลังจากที่บิณฑบาตเนาะเพิ่นก็บอกแม่ออกแม่ตนแล้วก็พวกที่ไปใส่บาตรเนาะเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้ให้เม็ดเดียวก็คือ42ค่ะ42แต่ว่ากันไว้ในเด้อ92ว่าซั่นค่ะมีเท่านี้ค่ะ นี่ละล่าสุดก็ได้ เอาเวลาก็มาไล่แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะคันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์กันไปคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง คนนำโชคหรือเซียนน้อยพารวย คนเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ